รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
New Isuzu V-Cross 4x4 The One and Only บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด โดยคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์รองกรรมการผู้จัดการ ร่วมกับโรงภาพยนตร์ในเครือ SF โดยคุณสุวัฒน์ทองร่มโพ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และคุณสุวิทย์ทองร่มโพ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานการตลาด บริษัท SF Corporation จำกัดมหาชน จัดงานเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุดใหม่ล่าสุด Isuzu V-Cross 4x4 The One and Only Experience พร้อมสัมผัสประสบการณ์เสมือนจริงอย่างใกล้ชิดของ Isuzu V-Cross 4x4 The One and Only Pick Up Sport Off-Road รุ่นใหม่ล่าสุด ในสนามทดสอบรถขับเคลื่อน 4 ล้อ Isuzu 4x4 Experience ณ โรงภาพยนตร์ SF World Cinema ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
สำหรับ ISUZU กับทางSF Corporation นะครับก็มีความร่วมมือเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นมากว่า 17 ปีนะครับโดยเฉพาะในการทำ Digital Sound Check นะฮะซึ่งหนังเรื่องใหม่นี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ 16 แล้วนะครับในชื่อของ Isuzu V-Cross 4x4 The One and Only Experience นะครับซึ่งเป็นการนำเสนอนะฮะรถรุ่นใหม่ของเราคือ Isuzu V-Cross 4x4 The One and Only ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยเฉพาะการเปิดตัวนั้นก็พิเศษเพราะมีการเปิดตัวที่สนามขับเคลื่อน4ล้อของ ISUZU ที่เราได้มีการ renovate ครั้งใหญ่นะฮะโดยได้รับความร่วมมือในการออกแบบนะฮะจากเนนโดนะฮะซึ่งเป็น design studio จากประเทศญี่ปุ่นนะฮะทำให้มีความสวยงามและก็ท้าทายนะมากขึ้นนะฮะจากเดิมที่มีการ ทดสอบกันนะครับ ส่วนในเรื่องของภาพยนตร์ตัวนี้นะครับก็ ผมเชื่อว่าลูกค้าหรือว่าท่านที่เข้าชม โรงภาพยนตร์ในเครือ SF น่าจะชอบนะครับเพราะว่ามีความแปลกใหม่ในเรื่องของภูมิทัศน์นะฮะของสนาม 4x4 อันใหม่ของเราซึ่งค่อนข้างจะ colorful สีสันต่างๆนะครับแล้วก็ทีมงานเราก็มีการเพิ่มเติมในเรื่องของ เสียงธรรมชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงลมผ่านช่องเขาเสียงทรายร่วงหล่นจากซอกผาเสียงสัตว์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค้างคาวนกกระยางนะฮะหรือว่าแมลงปอนะฮะผมเชื่อว่าด้วยระบบเสียงอันยอดเยี่ยมของทางเครือภาพยนตร์ SF จะทำให้ผู้ชมได้รับความสนุกความสุขนะฮะจากการชมภาพยนตร์ได้อย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
อีซูซุชวนลูกค้าและผู้ที่สนใจ ร่วมเปิดประสบการณ์ขับขี่สุดมัน ในกิจกรรม Isuzu The One and Only GYMKHANA Challenge มัน and Fun Powered by 2.2 DDI Max Force พร้อมลุ้นรางวัล รวมกว่า 500,000 บาท คุณวิชัยศรีอนันต์พัฒน์รองกรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดระบุว่า กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อพิสูจน์ความเป็นหนึ่งของขุมพลัง 2.2 DDI Max Force เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด พวงมาลัยไฟฟ้า EPS กล้องรอบคัน 360 องศา และช่วงล่างใหม่ Stiff Flex ที่ให้ความมั่นใจทุกโค้ง ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัย พร้อมทีมผู้เชี่ยวชาญ ดูแลอย่างใกล้ชิด การแข่งขันแบ่งเป็น 2 รุ่น ได้แก่รุ่น Open Competition แข่งขันแบบจับเวลา และรุ่น Trusted Buddy Competition แข่งขันเป็นทีม เน้นทักษะและทีมเวิร์กใช้รถ Isuzu D-Max The One and Only และ Mu X The Next Peak เปิดสนามแรกวันที่ 24 ถึง 25 มกราคมนี้ที่ Impact Lakeside เมืองทองธานี ผู้ที่สนใจติดตามรายละเอียดและสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ทาง
เมื่ออยู่บนจุดสูงสุด เป้าหมายต่อไปคุณไม่ได้แข่งกับใคร นอกจากตัวคุณ Mu X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
All New Suzuki Fronx. Too hot to handle. New Isuzu X Series 2.2 DDI Max Force ร้อนแรงเป็นเรื่อง
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV.
ความสุขที่เติมเต็มชีวิตได้มากกว่า อยู่ใกล้กว่าที่คิด What life truly means. New Honda CR-V eHEV.
New Isuzu D-Max Space Cab แรงแต่ประหยัดสุดๆ ไปกับเครื่องยนต์ 2.2 DDI Max Force ใส่สุดกับงาน เต็มที่กับชีวิต New Isuzu D-Max Space Cab The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่ Togetherness Redefined.
เอ็กเผิงประเทศไทย เปิดตัว X9 Executive รุ่นย่อยใหม่ Special Color Edition ตอกย้ำความสำเร็จรถตู้ไฟฟ้าที่มียอดจดทะเบียนสูงสุดครึ่งหลังปี 2568 พร้อมประกาศตรึงราคาทุกรุ่นในงาน XPeng Roadshow 2026
อย่างที่เราทราบกันว่าปีที่ผ่านมา XPeng ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากในการนำรถยนต์เข้ามาแค่เพียง 2 รุ่นนะคะ ยอดส่งมอบยอดขายเราก็ค่อนข้างทำให้เราติด top 10 ของรถ EV ในประเทศไทย อย่างที่ทุกท่านทราบพอเราพูดถึงสถานการณ์ในตลาดของปีนี้ค่ะ เทรนด์ของราคารถยนต์ไฟฟ้าจะเพิ่มสูงขึ้นในหลาย ๆ รุ่นนะคะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของนโยบายภาครัฐการสนับสนุนรวมถึง ตัวโครงสร้างภาษีของตัวสรรพสามิตซึ่งจะกระทบกับรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็รถยนต์ทั่วไปนะคะ ทั้งนี้ของทาง XPeng อะค่ะ เราก็พยายามตรึงราคา ถามว่าทำไมเราตรึงราคาได้ ก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องทำงานอย่างหนักในเรื่องของการทำเรียกว่า Operation Excellence หรือ Cost Efficiency นะคะทำงานควบคู่กับทาง XPeng China เพื่อให้เราสามารถจะยืนราคาได้นานที่สุดเพื่อตอบโจทย์ของลูกค้าคนไทยอะค่ะ
ฟอร์ดประเทศไทย เปิดปี 2569 อย่างร้อนแรง กับแคมเปญพิเศษ New Year New Ford มอบของขวัญรับปีใหม่ ให้ลูกค้าครอบครัวฟอร์ดด้วยส่วนลดสูงสุดถึง 200,000 บาท เพียงเพิ่มเพื่อนใน Ford Line OA @Ford Thailand และพิมพ์คำว่า Ford Family เพื่อรับรหัสส่วนลดจำกัด 1 ท่านต่อ 1 รหัสสำหรับผู้ที่จอง และรับรถตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 31 มีนาคม 2569 รถยนต์ที่เข้าร่วมแคมเปญนำโดย Ford Ranger Raptor เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร Ranger Raptor เครื่องยนต์เบนซิน 3.0 ลิตร V6 รวมถึงรุ่น Raptor Extra Pack Ford Everest Titanium Plus รุ่น 4x2 และรุ่น 4x4 รับส่วนลดสูงสุด 200,000 บาท Ford มุ่งสร้างประสบการณ์ การเป็นเจ้าของรถที่ง่าย และสะดวก พร้อมมอบรถที่ครบทั้งสมรรถนะ ความปลอดภัย และเทคโนโลยีล้ำสมัย ตอบโจทย์ทุกการใช้งานของครอบครัว Ford เชอรี่ประเทศไทย ร่วมกับสมาคมวิศวกรรมยานยนต์ไทย และบริษัทกังปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน เปิดตัวโครงการประกวดออกแบบอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์สุดสร้างสรรค์ ภายใต้ชื่อ Chery V23 Style Up Challenge ให้คนรุ่นใหม่โชว์ไอเดียแต่งรถชิงรางวัลกว่า 400,000 บาท พร้อมบินลัดฟ้าเข้าร่วมเวิร์กช็อปและเข้าร่วมชมงาน Auto China 2026 ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน
ก็ในส่วนของกลางปีเองนะครับ จริงเราก็คลุกคลีนะครับในเรื่องของการ ออกแบบรถนะครับ หรือว่าเรื่องของ การประกวดนะครับ เราเคยจัดทำมาแล้วนะครับสำหรับงานของเชอรี่ในการประกวดอุปกรณ์ตกแต่ง ตัว V23 เนี่ยนะครับ ก็คือว่าผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะเคยที่มีคุ้นเคยกันนะครับ ในเรื่องของการที่เราจัดประกวดตกแต่งรถนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจัดประกวดออกแบบอุปกรณ์ตกแต่งรถนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเปิดโอกาสให้หลากหลายมากขึ้นนะครับสำหรับ นักศึกษาหรือนิสิตที่สนใจนะครับ หรือคนทั่วๆไปเนี่ยสามารถที่จะมาลองออกแบบนะครับ ตัวรถเองอุปกรณ์ตกแต่งเองสร้างฟังก์ชันต่างๆให้เป็นจริงขึ้นมาได้เองเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นการเปิดโอกาสที่ดีนะครับให้กับ ประชาชนทั่วไปหรือนักศึกษาเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนี้นะครับ
กลุ่มบริษัท PTG ตอกย้ำบทบาทผู้นำด้าน ESG และพลังงานสะอาด เดินหน้าฟื้นฟู พื้นที่ประสบอุทกภัย ในจังหวัดสงขลา เร่งจัดการขยะตกค้างกว่า 7,500 ตัน ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข พร้อมคืนพื้นที่ให้ชุมชน กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างอยู่ดีมีสุข ภารกิจครั้งนี้ดำเนินการผ่านบริษัทในเครือ บริษัทพลังงานพัฒนา 5 จำกัด หรือ PP5 ด้วยการคัดแยก และแปรรูปขยะเป็นเชื้อเพลิง RDF หรือเชื้อเพลิงจากขยะ เพื่อเปลี่ยนภาระหลังน้ำท่วม ให้กลายเป็นพลังงานที่มีคุณค่านายรังสรรค์พวงปาง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน เปิดเผยว่า PTG ได้รับการสนับสนุนจาก SCG ในการนำเชื้อเพลิง RDF กว่า 1,500 ตัน ไปใช้ทดแทนถ่านหิน ในกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์ที่จังหวัดสระบุรี ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเป็นรูปธรรม ทีมชาติไทยลุ้นเส้นทางแชมป์สมัยที่ 8 หลังผลจับสลากศึก ASEAN Hyundai Cup 2026 อย่างเป็นทางการ ที่กรุงจาการ์ตา ทัพช้างศึกเจ้าของแชมป์อาเซียนมากที่สุด 7 สมัย ถูกวางเป็นทีมวางอันดับหนึ่งของกลุ่ม B และมีคิวปะทะคู่แข่งสำคัญ อย่างมาเลเซียในรอบแบ่งกลุ่ม ร่วมสายเดียวกับฟิลิปปินส์เมียนมาและลาว ขณะที่แชมป์เก่าเวียดนาม อยู่ในกลุ่ม A เตรียมดวลกับสิงคโปร์ อินโดนีเซีย กัมพูชา และผู้ชนะจากรอบเพย์ออฟระหว่างบรูไนดารุสซาลาม กับติมอร์เลสเต การแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่ 16 จัดขึ้นในวาระครบรอบ 30 ปี ฟาดแข้งระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคม ถึง 26 สิงหาคม มี 11 ชาติอาเซียนร่วมชิงชัย โดย 2 ทีมอันดับแรกของแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ แบบเหย้าเยือน ก่อนลุ้นแชมป์ในรอบชิงชนะเลิศ 2 นัด แฟนบอลไทย เตรียมส่งแรงเชียร์ช้างศึกให้กระหึ่มอาเซียน OR โดยหม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน ร่วมแสดงวิสัยทัศน์ในงาน Sustainability Spark by PTT Group ภายใต้แนวคิด Sparking the Future พลังจุดประกายอนาคต ณ สยามพารากร ชูบทบาทของ OR ในการต่อยอดจุดแข็งทางธุรกิจ สู่การเป็นแพลตฟอร์มแห่งโอกาสที่ขับเคลื่อนการเติบโต ควบคู่ความยั่งยืน หม่อมหลวงปีกทองระบุว่าแนวคิด OR Turbocard เกิดจากการนำจุดแข็งของ Physical Platform ทั้งสถานีบริการ PTT Station กว่า 2,400 แห่ง และร้านคาเฟ่อเมซอนกว่า 4,700 สาขาทั่วประเทศ มาสร้างคุณค่าร่วมให้กับสังคม ภายใต้เป้าหมาย OR 2030 Go ใน 3 มิติหลัก คือการสร้างชุมชนน่าอยู่ การเติบโตร่วมกันทางเศรษฐกิจ และการดูแลสิ่งแวดล้อม โดยตั้งเป้าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่า 1 ใน 3 และมุ่งสู่ Net Zero ภายในปี 2050 Harley-Davidson สร้างความฮือฮาอีกครั้ง กับการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 อย่างเป็นทางการ ในตระกูล Grand American Touring และ Custom Vehicle Operation หรือ CVO พร้อมเผยโฉมรุ่นพิเศษ Enthusiast Collection Liberty Edition เพื่อร่วมเฉลิมฉลอง วาระครบรอบ 250 ปี แห่งการก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกา การเปิดตัวครั้งนี้ Harley-Davidson นำมอเตอร์ไซค์ใหม่รวม 7 รุ่น เข้าสู่ตลาดประเทศไทย ผ่านเว็บไซต์ sd.com ควบคู่กับวิดีโอแนะนำ Model Year 2026 Review Chapter 2 บนช่อง YouTube อย่างเป็นทางการ รายละเอียดการวางจำหน่าย สามารถสอบถามได้ที่ผู้แทนจำหน่าย Harley-Davidson อย่างเป็นทางการใกล้บ้าน หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ sd.com
New Isuzu D-Max Highlander ขับสบาย แม่นยำกับพวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมกล้อง 360 องศา New Isuzu D-Max Highlander The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ นักขับโลกใหม่ คุณพ่อมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ อร่อย challenge ใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ อุ๊ย เจอรักใหม่ด้วย PT เปิดรับทุกความสดใหม่ มาจอยปลา
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV.
All New Suzuki Fronx.
New Isuzu V-Cross 4x4 ใหม่พวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมมุมมองแบบ 360 องศา New Isuzu V-Cross 4x4 The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ PT เปิดรับทุกความสดใหม่ มาจอยปลา
นี่คือรถเชอรี่ ที่เขาคุยว่าตอนนี้เขามียอดขายกว่า 2 ล้านคันทั่วโลกครับ ส่วนนี่คือ V23 รถทรง boxy ที่ตอนนี้กำลังฮิตมาก ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่หรือรถเล็กทรงนี้กำลังฮิต และมันเป็นรถที่ตกแต่งได้หลากหลายมาก ขับดีไหม ขับสนุกไหม ขับได้ไกลไหม สำหรับรถไฟฟ้า ไปดูกันครับ อ้าว มัน ไม่มีหน้าปัดนะแต่ว่าจะมีตรงเป็นจอขนาดใหญ่ จอขนาด 15.4 นิ้วใหญ่ พอสมควรครับแล้วก็จะรวมพวกการตกแต่งสารพัดอะไรทั้งหลายแหล่ปรับหน้าจอเหมือนรถ EV ทั่วๆไป แต่ว่าคันนี้มันจะดีอย่างหนึ่งที่ระบบแอร์วิทยุปรับจากด้านนอกได้นะครับ ไม่ต้องเข้าแอปให้ยุ่งยาก ซึ่งผมก็จะบ่นทุกครั้งว่ามันใช้ลำบากระบบเกียร์ก็จะตามสมัยนิยมครับ ก็คือเป็นก้านพวงมาลัยอยู่ขนาดกระชับพอดีพอดีไม่ใหญ่ มาลองวิ่งกันครับ ดูว่ามันจะใช้ได้งานได้เรื่องไหม นอกจากที่จะสามารถตกแต่งด้านนอกได้ค่อนข้างเยอะ และล่าสุดเขาเพิ่งแถลงข่าวมีการ แข่งประกวดตกแต่งรถด้วย ไม่มีนับบัตรมันก็เลยจะดูแปลกๆ แต่ว่าทุกอย่างมันก็อยู่ใกล้ๆนะครับ โดยทุกอย่างมันจะอยู่ว่าความเร็ว จะอยู่ตรง ตัวเลข ในจอ ระดับแบตเตอรี่ ระยะทางในการวิ่งเหลืออีกเท่าไหร่ ช่วงหน้าเป็น MacPherson strut นะครับ แล้วก็ขณะที่ด้านหลังจะเป็น multi-link พอขึ้นรถมาที่สิ่งหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดก็คือ ความเป็น boxy ของมันที่จะเป็นกล่องๆ แล้วก็ ออกแนวสไตล์รถจี๊ปคุณจะเห็นถึงทัศนวิสัยที่มัน ทะลุทะลวงมาก รถพวกนี้เขาไม่ได้แคร์เรื่องสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทาน ทรงกล่องนี่มันจะต้านลมแบบ สุดๆ V23 คันนี้มองเหมือนจะเป็นรถไม่ใหญ่ แต่จริงๆมันใหญ่เอาเรื่อง พอควรนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยกว้างก็เกือบ2 เมตร ความยาว4เมตร20 แต่ความสูงนี่เหลือเฟือครับ เพราะว่ามันสูง 180 เซน 2 เมตรกว่าๆฐานล้อใหญ่แบบรถซาลูนใหญ่ๆ ทีเดียวครับ ตัวแบตเตอรี่ของ V23 ความจุขนาด 59.93 กิโลวัตต์นะครับ มีกำลังสูงสุดถึง 136 แรงม้า แล้วก็ได้แรงบิดอยู่ที่ 180 นิวตันเมตร ก็กลางๆ ไม่ได้รุนแรง เพราะว่ารถมันไม่ใช่ประเภทรถสปอร์ตลู่ลมอยู่แล้ว สามารถขับได้ 360 กิโลเมตรครับ การตกแต่งภายในผมว่าเขาโอเคเลยนะฮะ เพราะว่าเขามีการตัดสี ของช่องแอร์ แล้วก็ปรับง่าย ค่อนข้างสวยครับ ดีไซน์สวย ขณะที่กระจกมองข้างเขาก็จะ มีดีไซน์เก๋ๆไม่ใหญ่มาก แต่ว่ากำลังดี ผมว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือช่วงล่างเขาไม่ได้นิ่มนะครับ ช่วงล่างเขาค่อนข้างกึ่งแข็งสไตล์ให้มันมีกระโดกกระเดกแบบรถวิ่งออฟโรดได้เป็น SUV size compact ถ้าใครจำได้มันจะมี Suzuki Caribbean เมื่อก่อนจะคล้ายๆแบบนั้นแหละครับ เบาะนั่งคู่หน้าของเขานี่สามารถปรับเอนราบได้ไปถึงเบาะหลัง เขาบอกว่ามันนอนพักได้เลยนะครับกลางคืนนอนค้างในรถอะไรอย่างเงี้ย สังเกตการดีไซน์โดยเฉพาะด้านหน้านะครับเขาจะมีไฟ ไฟเขาแบบสไตล์รีโทรจะกลมๆ เก๋ๆ นี่คือจุดเด่นอันหนึ่งของเขามองปุ๊บก็รู้ว่าคือ V23 ที่สำคัญความเย้ายวนของมันคือราคา 600,000 กว่าบาท โอ้ยทำเอาคน ตาลุกวาวกับรูปทรง V23 คันนี้ น่าจะเป็นไฮไลท์ไปอีก หลายๆเดือน สำหรับปี 69 นี้ น่าจะขายดีคันหนึ่ง
Amarin Tiwi.